คิดถึงแม่แล้วครับ ไปแล้วครับ มีแม่มารับนะครับ ดาวอยากกลับบ้านแล้ว ดาวไปไหน สวัสดีนะครับ สวัสดียามเช้าๆนะครับวันทำงานของหนูดาวนะครับ ก็วันนี้ก็ได้มาทำงาน อีกเช่นเดิมนะครับ ก็หลังจากที่ห่างหายไปนานแล้วครับก็จะเอา ลูกชาย มาทำงานให้กับโครงการนะครับโครงการคดอาณาจักรของศูนย์ของศูนย์คดนะครับ ดูเลยครับผมจะให้ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศ บรรยากาศที่ลานแสดงนะครับเยอะมากมีผู้ใหญ่ มีเด็ก นักเรียนนะครับ มาจำนวนมากนะครับ ก็ทยอยมาเรื่อยนะครับมีรถทัวร์เข้ามานะครับ ช่วงบรรยากาศนะครับ ก็ตอนนี้ก็หนูดาวมาก่อนเพื่อนนะครับ มาตั้งทำงานเช้าๆพอดีก็ ทำธุระ ในครอบครัวนะครับเสร็จก็พาหนูดาวมาทำงานเช่นเดิม ใช่ไหมลูก เก่งไหมลูกวันนี้ครับสวัสดี เอฟ ซี หรือยังลูกอ่ะสวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีคนเก่งช้างแสดงเขาทำไงลูก เดี๋ยวพ่อมีรางวัลให้เร็วสวัสดีครับ เอาสายยันสายยันเฮ้ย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 อ้าว เนี่ยครับมีกล้วยเป็นรางวัลให้ ก็สัญญาณ ที่เสียงดังขึ้นนะครับคือสัญญาณบ่งบอก ให้ช้างแสดงนะครับมารวมตัวกันนะครับ ที่ลานแสดง ดู ทำอะไรลูก เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ผมจะพาไปดู แขกนักท่องเที่ยวนะครับมาเยอะมากครับ ก็หนูดาวก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งที่มาร่วม ในโครงการเป็นช้างแสดงนะครับ ก็ เป็นภาคภูมิใจมากครับที่มีส่วนร่วมนะครับ ที่มีส่วนร่วม เป็นช้างแสดงนะครับในโครงการของศูนย์คดนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชมในขณะนี้ก็เชิญชวนได้นะครับอยากมาเที่ยวหมู่บ้านช้างบ้านตะกลางนะครับอำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์นะครับมาเที่ยวได้นะครับ ดูนะครับช่วงบรรยากาศนะครับแขกนักท่องเที่ยวเยอะมาก จะพาไปดูนะครับ วันนี้เป็นวันอังคารนะครับวันอังคาร ก็มีแขกนักท่องเที่ยวมีผู้ปกครองมีเด็กนักเรียนนะครับมาเยอะแยะเลยครับ นะครับ เยอะมาก ก็จะเห็นบรรยากาศนะครับในลานแสดงก่อนที่จะเริ่มการแสดงนะครับ เยอะมากครับ เป็นอัศจรรย์นะครับ ที่ลานแสดงใหม่ยังยังยังไม่เปิดทำการแสดงนะครับ ก็เป็นที่ลานแสดงเก่านะครับนี่ครับช่วงบรรยากาศครับเยอะแยะมาก คงจะไม่เห็นภาพที่หนูดาวการแสดงนะครับเพราะว่า แม่ดาวก็ทำธุระในครอบครัวอยู่นะครับก็ไม่ได้ออกมา เดี๋ยวเราไปดูหนูดาวนะครับอยู่คนเดียวครับอยู่ได้ไหม พ่อไม่อยู่ทำไงดี ร้องหาพ่อแล้วครับ เราครับ เราครับ ร้องหาพ่อแล้วครับ ร้องครวญครางใหญ่แล้วครับ ไงลูก พ่อจะไปไหนได้ ห่างพ่อไม่ได้นะครับคงจะเห็น คลิปอยู่ที่บ้านนะครับที่ พ่อไม่อยู่นะครับหนูดาวร้องใหญ่นะครับอยู่กับแม่เป็นช้างที่ติด พ่อมากครับ
ที่นั่ง
ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเวลาแสดงนะครับก็
น้องๆที่นั่งที่เรานั่งอยู่ก็จะเปียกหมดนะครับท่านจะสู้นั่งไงลูก
รอนักท่องเที่ยวนะครับ
ที่ท่าน
ก็ถึงเวลานะครับตอนนี้ก็สามโมงกว่าๆนะครับคือการทำการแสดงก็สี่โมงเช้านะครับ
เตรียมจะมาดูช้างแสดง นี่ครับก็บอกนักท่องเที่ยวท่านก็ มีส่วนน้อยนะครับผมที่มาแล้วบอก
มีสองรอบนะครับสองเวลา
โอ้ยใครบอกว่ามีช้างแสดงทั้งที่ฝนตกหนักนะ
สองเวลานะครับคือ ตอนเช้าครับสิบโมงเช้า
ฝนตกเยอะเอ้าบอกว่ามีช้างแสดงถึงเวลามีช้างแสดงสิโอ้โถ
กับช่วงบ่ายสองนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับท่านผู้ชมหรือแฟนคลับเอฟ
ท่านช้างมาอยู่สภาพอากาศเอ้ยนะครับ
ซีนะครับอยากมาเที่ยวหมู่บ้านช้าง มาพบกับ
ท่านนักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางมาเยี่ยมชมนะครับชมการเล่นของช้างเข้าใจนะครับเข้าใจดีนะครับว่าท่าน
ช้างซุปตาเยอะนะครับช้างแสนรู้เยอะแยะนะครับก็ จะเห็นหนูดาวด้วยนะครับก็บางครั้งก็ได้เห็นบางครั้งก็จะไม่ได้เห็นนะครับต้องขอโทษด้วยเพราะว่าหนูดาวยัง
นะครับคือตั้งใจที่จะมาแล้ว ตั้งใจที่จะมา ชมการแสดงของช้าง ชมโครงการของช้างได้
ยื่นในเรื่องโครงการช้างแสดงอยู่นะครับ
นะครับแต่เรา ถ้ามีเหตุสุดวิสัยจริงๆก็คือ
อะไรนะครับ
ฝนตกลมพายุแรงเนี่ย
คุยกับดาว ก็มี เอฟซี
เราก็ไม่สามารถที่จะทำการแสดงได้นะครับ
เหมือนกันนะครับเป็น ครูนะครับที่พาเด็กนักเรียนนะครับพาเด็กนักเรียน
ต้องเข้าใจด้วยนะครับ นะครับสำหรับคุณครูหลายๆโรงเรียน นะครับที่เดินทางมาก็เข้าใจนะคุณครูทุกๆโรงเรียนจะเข้าใจนะครับโอ้
ดาวครับสวัสดีครับก่อนเรื่อง
หลายท่านบอกว่าเสียดายเนาะ
ก็ตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็ประชาสัมพันธ์นะครับประชาสัมพันธ์
มีช้างแสดงแต่เลิกจากรถไม่ได้เลยถ้าบางโรงเรียนเนี่ยเลิกจากรถไม่ได้เนี่ยก็ให้เด็กๆนะครับอยู่
ดาวไปหวัดดี เอฟซี ก่อนลูก
บนรถบัสนะครับคุณครูก็พาเด็กๆนั่งรถบัสนะครับไปลง
สวัสดีครับ ไม่หวัดดีพี่ไม่หวัดดีไม่หวัดดีนู่นไปหวัดดีทางนู้นมานี่มานี่มามา
สถานที่รวมการของเรา
มามา
นะครับไปเที่ยวสู่สถานที่มาเที่ยวผู้แดงด้วย
มามามาลูกมามา มาเลยครับมาถ่ายรูปกับหนูดาวได้นะครับ
ก็เป็นสายนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่นะครับปกติแล้ว
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปกับดาวไหม
ก็ต้องดูที่นั่งใส่นะครับจะถึงที่ก็แล้วนะครับเป็นวันศุกร์นี้นะครับแต่วันนี้
ก็เจ้า ท่านเป็นเจ้าคณะ ครูนะครับมา
วันอังคารเที่ยงนะครับวันอังคารแน่นสนามเลยครับ
พาเด็กนักเรียนนะครับมาเที่ยวชมสวนครุฑนะครับ
มีแค่รอบเดียวนะครับผมนะครับหาที่ยืนหาที่นั่งได้เลยนะครับตอนนี้ที่นั่งเต็มแล้ว
อ้าวพี่แสนคูณมาด้วย
ที่ยืนก็ยังมีเยอะนะครับผม
หนูดาวตื่นเต้นครับหนูดาวตื่นเต
ครับคุณครู ข้างหน้านะครับหาที่ยืนข้างหน้านะครับ
้นเพิ่งมา นานทีกำลังเพิ่งได้มาครับแสนคูณแสนคูณมาเล่นกับน้องหน่อยเร็ว
ที่ยืนด้านหน้านะครับก็เข้าใจนะครับว่าเรา รายละเอียดเรื่องนี้นะครับแต่
แสนคูณครับ
ทีหลังนะครับที่นั่ง
มาแล้วแสนคูณมาเล่นแล้ว
ก็ยังเยอะ หาที่ยืนข้างหน้านะครับกรุณา เวลาช้างแสดงกรุณานั่งยองๆนะครับผม
โอ้เยอะมากครับ นักท่องเที่ยวแขกนักท่องเที่ยว
เพื่อให้ด้านหลังเขามองเห็นด้วย
คณะครูคณะอาจารย์คณะนักเรียนนะครับมาเยอะแยะแล้วครับ
นะเพื่อให้ด้านหลังเขามองเห็นด้วยก็นะครับเอายืนไว้ก่อนนะยืนก่อนนะแล้วช่วงช้างแสดงเนี่ยข้างหน้ากรุณานั่งยองเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปแย่เขาลูกเขาโตกว่าเลยลูก
ข้างหน้านะครับยืนด้านหน้ากรุณา
ก็เป็นช้างที่อายุน้อยที่สุดนะครับที่หนูดาวมาร่วมแสดง
นั่งยองๆนะครับให้ด้านหลังได้ด้วยด้านหลังมองเห็นด้วย
คือช้างประมาณปีกว่านะครับให้เป็นความรู้นะครับช้างประมาณปีหนึ่งหรือว่าปีกว่า
เป็นส่วนเด็กๆด้วยนะผู้ปกครอง ระวัง
เขาจะมามาฝึกนะครับฝึกให้การเรียนรู้จะฝึกง่ายนะครับฝึกง่าย
เยอะนะครับ ส่วนช่วงการแสดงนะครับก็ระวังเด็กๆลงร่วมสนามด้วยนะครับวิ่งลงสนามช้าง
ก็เป็นช้างแสดงแล้วพี่แสนคูณอยากเล่นกับพี่แสนคูณแล้ว
ระวังเด็กๆนะครับวิ่งลงลานแสดงนะครับ
เย
เด็กกำลังน่ารักเป็น
้ อะไรมาฟ้องพ่ออะไรลูก
เลย คุณครูก็ช่วย ดูแลด้วยนะครับผมนะครับเวลาช้างแสดงเนี่ยอย่าวิ่งลงในสนามนะครับ
เนี่ยเล่นด้วยกัน
ลงในสนามนะฮะ
พี่แสนคูณครับอย่าแกล้งหนูนะครับ
สำหรับการแสดงของช้างครับรอบแรกก็
อ้อนพ่ออ้อนหาแต่ของกิน
บ่ายสองโมงนะครับอ่ารอบแรกบ่ายสองโมง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแย่เขาเด้อลูก
รอบแรกรอบเช้าสิบนาฬิกานะครับ
เขาโตกว่านะลูกเขาโตกว่าลูก
ส่วนรอบที่สองจะบ่ายสองโมงนะครับรอบสุดท้ายเป็นรอบแรกในวันเสาร์ นะครับรอบเช้านะครับสิบนาฬิกา รอบบ่ายสองโมงนะครับวันนี้
เนี่ย
มาเยอะเลยนะครับ
ไปแย่พี่ตัวใหญ่เขาด้วย
ที่เลย ไปไม่ได้
การแย่พี่ตัวใหญ่ด้วย
นี้ก็แล้วกันนะครับไม่ต้องบรรยาย
อะไรมาฟ้องพ่ออะไรลูก
ไม่ต้องแนะนำโรงเรียนที่มาเนาะมาเยอะเลยนะขอบคุณมากครับคุณครู
เอาลองลองซ้อมดูลูก
นะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับพัฒนา
ลองซ้อมดู น้องดาวต้องซ้อมดูลูก งัดงัดถึงงัดถึงงัดถึงงัดงัดถึงงัดถึงงัดถึงงัดงัดถึงงัดถึงงัดถึงงัดเอ
สนุกสนานนะครับพาเด็กๆนะครับมาเยี่ยมชม ศูนย์การศึกษานะครับหมู่บ้านช้างของเรานะครับวันนี้นะครับ
อ ซ้อมซ้อมไปลูกเอาดีใจก่อนน้องดาวดีใจหนึ่ง น้องดาวดีใจก่อนเร็ว
มา
ซ้อมก่อนลูกน้องดาวดีใจหนึ่งเอาเนี่ยเอา
ขึ้นมาก่อนนะครับ ทาง
เอาดีใจก่อนหนึ่ง
ให้
เอาหนึ่งเอาพี่แสนคุณมาเล่นด้วยแล้ว
ลูก รอบเช้านะครับ
มาจะ
ปกติแล้วบรรยากาศนี้จะมีแค่
<laughs> มาจะให้น้องดาวโชว์สักหน่อยพี่แสนกวนมากวนแล้ว
เพราะว่า
อ่าเลยวะ
อาทิตย์จะเป็นวันหยุด
อ่าหนึ่ง
ศุกร์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เต้นดาวดาวดาว
เสาร์อาทิตย์พัก
จำไม่ได้แล้วไปเข้าแสดงกับเขาเพื่อนเพื่อนเขาได้เลยไหมนี่
วันอังคาร
อ่าหนึ่งเอาไม่เอา อันนั้นเต้นตัวนั้น
เต็มลาน
เอางอแงแล้วครับไม่งอแงแล้วครับ บังคับกินอย่างเดียว
ที่ยืนนะครับเรียบร้อยนะครับเหลืออีกไม่ถึงสิบนาทีก็จะเข้าสู่การแสดงรอบเช้านะครับ
นะครับ จะเห็นช่วงบรรยากาศนะครับช่วงบรรยากาศช้างแสดงมารวมตัวกันนะครับเยอะแยะแล้วครับ
รอบสิบนาทีแล้วนะครับผม ที่ยืนที่นั่ง อีกแค่เซ
คิดถึงแม่แล้วครับ
นักกีฬาอันตรายต่อทั้งนั้นต่อไปครับน้องแสงพัน
ไปแล้วครับ นี่แม่มารับนะครับ ดาวอยากกลับบ้านแล้ว ดาวไปไหน
แสง
อะไรลูกเฮ้ย แล้วคิดถึงแม่ครับ
จริงตรงนี้ครับ
คิดถึงแม่ครับ
โอ้ยหลังอีก
เป็นอย่างฮะ
อยากกลับบ้านแล้วครับแม่
แล้ว หลังประตูอีกแล้ว
นี่
ไม่เข้านะครับต่อไป
กินกล้วยในนารถไป เอากล้วยในนารถไป
มีแม่มารับนะครับแม่มารับ
เฮ้ยไปสอบกระเป๋าเงินเพิ่นจังไหน
ร้องใหญ่แล้วครับ อยากกลับบ้าน
อย่าไปสอบของเพิ่นนะ
เนี่ยรถทัวร์เยอะแยะแล้วครับรถตู้ก็เยอะแยะแล้วครับ
ไปไปแม่แม่พาไปกินกล้วยนี่นี่นี่กล้วย
เอาละเอาละ เอาละเอาละ
ไปไปบ้าน
ขึ้นมาตรงนี้นะมีโชค
เพิ่นว่าได้แลกงานได้ไปบ้านแล้ว
เก่งฟุตบอลวันนี้จะมีโชคหรือเปล่าครับน้องนั่น
ร้องอยากกลับบ้านนะครับ
เอามา น้ำโชค
ขวดน้ำไม่ไหม
มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแสดงเสร็จก่อนลูกเดี๋ยวค่อยค่อยกลับลูกมา
เพื่อนเอาหอดย่ามกลับบ้านเลยไม่กินกล้วยเหมิดมาย่ามกลับสิได้กล้วยใส่อีกหืม
เดี๋ยวไปแสดงก่อนแม่
ไป